สภาพของแคมป์เราวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานไทยบ้านแลนด์จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เป็นวันที่สองแล้วก็น้ำก็หมดแล้วค่ะ น้ำใช้ เพราะว่าใช้อาบด้วยใช้ล้างจานด้วยนะ ก็เลยต้องเติมน้ำกันอีกนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้มันไม่มีก๊อกน้ำนะคะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ไป ตัวนี้เป็นถังน้ำของน้องจ๊อบกับน้องชลิเสรีอัญชันนะคะ อของน้องมาน้องแบกมาประมาณห้าแกลลอน แกลลอนหนึ่งน่าจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบลิตรได้มั้ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ บริเวณหน้าเวทีหมอลำนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีหมอลำแล้ว เวทีใหญ่อยู่ตรงโน้น เวทีแมงกะบี้นะคะ หรือว่าเวทีแมงปอนั่นเอง นี่ รถของน้องพีทนะคะ แล้วก็ นี่รถแอมทีมงานมาถั่วนะคะ ส่วนตรงนี้รถน้องจ๊อบเสรีอัญชัน ภาพแคมป์ของเรา ช่วงกลางวันอากาศร้อนนะคะ ก็มีร่มไม้ตรงนี้ ได้เข้าไปนั่งพักกัน ก็มางานไทยบ้านเราก็แต่งตัวให้มันเข้าบรรยากาศใช่ไหมคะ
เข้ากับธีม เข้ากับธีมบ้านๆค่ะ
เข้ากับธีมบ้านๆค่ะ นนก็เมื่อวานเวทีหมอลำอยู่ตรงนั้น สภาพ แคมป์ของเราคนป่วย มี อาหารเรา เย็นนี้ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำค่ะทุกคน ร้อน ไก่ใต้น้ำโดยฝีมือเชฟเอ๋
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ มีท่านใดนะครับทำมือถือหล่นหายนะครับ เป็น iPhone นะครับ เคสสีขาว มีแชทเข้ามาที่กล่องจ่องนะครับ ติดต่อที่กองอำนวยการได้ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ โทรศัพท์ ของใครนะครับที่ทำตกหล่นหายนะครับ เป็น iPhone นะครับ มีเคสสีขาว โทรศัพท์มีแชทกล่องจ่องนะครับ รับที่กองอำนวยการครับ ขอบคุณครับ
อ่าใครทำโทรศัพท์ iPhone หายก็ไปรับที่กองอำนวยการนะคะ บริเวณตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆก็เป็นห้องน้ำ งานก็ ก็ดีค่ะ เมื่อคืนเป็นหมอลำจนถึงประมาณตีสอง แล้วช่วง สิบโมงถึงเที่ยงก็มีรถแห่ค่ะ สนุกเพลิดเพลินกันมาก เป็นทุกคนก็แยกย้ายไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ส่วน พี่เอกกับน้องพีทก็ เปลี่ยนถังน้ำแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ใช้วิธีดั้งเดิมค่ะ เราจะเติมทั้งหมดกี่ถัง
เติมให้หมดเลยสามพัน จะได้ใช้ล้างจานง่ายกว่า
โอ้ นี่ เสื้อโชว์เสื้อหน่อย ไทยบ้านแลนด์นี่เดี๋ยวข้างหลัง ไทยบ้านแลนด์นะคะ วันนี้ก็ยังมีงานกันอีกหนึ่งคืนนะคะมากันได้นะคะทุกคน อยู่ที่สนามแข่งรถซิ่นเฮงนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย